สวัสดีทักทายด้วยครับวันนี้ผมจะไป เหลาเรื่องแบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่ที่ผมมาเหลาวันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่รถจักรยานไฟฟ้าซึ่งผมจะมาพูดถึงวิธีการใช้งานให้มันทนนะแล้วก็วิธีการเพิ่มแบตสำหรับรถที่ต้องการความเร็วสูงขึ้นนะครับเป็นหลักการคร่าวๆก่อนนะเอาไปใช้นะซึ่งผมจะไม่อธิบายให้มันลึกมากจนเกินไปบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะซึ่งแบตเตอรี่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยคือลูกประมาณนี้แหละแบตเตอรี่ก็มีขนาดแรงดันแรงดันก็คือโวลต์อยู่ที่12โวลต์นะครับแล้วก็ไอ้ข้างหลังนี่จะเขียนเรื่องการจ่ายกระแสการจ่ายพลังงานนะแต่มันจะคิดเป็นหน่วยเป็นชั่วโมงสมมติรุ่นนี้เขียน12 A H A H นะครับก็หมายถึงว่าจ่ายกระแสที่12แอมป์นะครับ1ชั่วโมงถ้าเราจะจ่ายกระแส24แอมป์มันก็จ่ายได้มากกว่าก็จ่ายได้สมมุติเราจ่าย24แอมป์อาจจะเหลือครึ่งชั่วโมงนั่นคือสเปคแบตที่มันให้ไว้แล้วคำนวณครับ แบตเตอรี่เนี่ย12โวลต์เนี่ย ที่เราใช้แต่รถจักรยานดันบางคันต้องใช้36บางคันต้องใช้48ใช่ไหมบางคันอยากจะใช้60บางคัน72ทำยังไงมันก็จะมีการอนุกรมใช่ไหม เวลาเราอนุกรมเนี่ย แบตเตอรี่แต่ละลูกเนี่ยจะต้องทำการ พูดง่ายๆก็คือ balance ไฟ balance ไฟอาจจะด้วยวิธีที่ว่าเราจะชาร์จแบตทีละลูกทีละลูกละลูก ให้เต็มแล้วก็ทิ้งเอาไว้แล้วก็มาวัดแรงดันหรือว่าเราจะเอาแบตเตอรี่อนุกรมนะต่อขั้วเดียวกันเรียงยาวเลยแล้วก็ชาร์จแบตชาร์จด้วยเครื่องชาร์จแบต12โวลต์ทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยที่มันเป็น หม้อแปลงคีบๆหรือว่าจะเป็น ของพวกสยามนีออนอะไรก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ เมื่อเราชาร์จเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะมาทำการอนุกรมเพื่อให้แรงดันมันสูงขึ้นเราอาจจะต้องมีเครื่องมืออีกสักอย่าง2อย่างถ้าหาง่ายๆสุดเลยก็คือมิเตอร์โดยการวัดโวลต์แต่ละลูก ถ้าโวลต์เท่ากันนะครับเราก็สามารถชาร์จได้แต่ถ้าโวลต์ไม่เท่ากันลูกไหนน้อยกว่าเราให้นำแบตลูกนั้นไปชาร์จเพิ่มอีกนิดหน่อยในกรณีคร่าวๆแต่มันจะมีลึกกว่านั้นคือแบบว่ากรณีที่แบตมันเริ่มเกิดปัญหาความต้านทานในตัวแบตนะต้องมีเครื่องวัดแต่ว่าเครื่องวัดพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดความต้านทานกับเครื่องวัด CCA เนี่ยจริงๆผมไม่แนะนำอยู่ในเรื่องนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องพวกนี้นะมันไม่ใช่ช่างหรือชีวิตประจำวันช่างส่วนใหญ่เขาก็รู้แล้วเครื่องมันมีไว้ทำอะไร ไม่กล่าวถึงดีกว่าถ้ากล่าวถึงแล้วกลายจะใหญ่โตมากนะก็เอาง่ายๆนะครับ ก่อนที่เราจะอนุกรมแบตหรือ จะเพิ่มแบตพูดง่ายๆเราควรจะเช็คแรงดันที่ผมบอกก็คืออย่างเช่นนะฮะสมมติผมตอนนี้คือผมชาร์จแล้วก็ชาร์จแต่ว่าชาร์จไม่เยอะปรับแรงดันแล้วตอนนี้ทุกลูกผมแรงดันอยู่ใกล้เคียงกันโทษทีนะครับ แรงดันอยู่ใกล้เคียงกันอันนี้ให้ดูลูกแรก ลูกแรกของผมอยู่ที่ 12.89 ลูก2 ผมไม่ได้กลับขั้วนะเขาที 12.87 โอเคจริงๆจุดกว่าๆเนี่ยแรงดันถือว่าใกล้เคียงกันรับได้แต่ว่ามันจะมีเรื่องโอห์มเรื่อง CCA แต่เรื่องนั้นนะจริงๆแล้วก็สำหรับคนมีเครื่องมือเนาะแต่ถ้าคนไม่มีเครื่องมือเนี่ยจริงๆแล้ว มันยาก มันยากแล้วบางคนก็ อยาก จะทำให้ดีแต่ผมแนะนำว่าซื้อเครื่องมือมาใช้มันก็ดีแหละ แต่โดยส่วนรวมแล้ว เราใช้อย่างระมัดระวังดีกว่านะครับระมัดระวังยังไงคือ 1 อย่าปล่อยให้แบตมันตกจนเหลือน้อยเกินไปแบตตกต่ำกว่า 50% เงี้ยก็ควรต้อง จอดทำการชาร์จและถ้าจำเป็นต้องใช้เดินทางไกลๆหลังจากแบตตกไปถึง 20 หรือ 10% เนี่ยต้องชาร์จทันทีอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้ 1 วันแล้วก็ชาร์จ ไม่ได้แบตเสื่อมนะครับ นะแล้วก็ชาร์จนานเกินไปชาร์จทิ้งเอาไว้หลายๆวันดีไหมจริงๆแบตเตอรี่ก็ไม่แนะนำเหมือนกันการชาร์จที่ดีที่สุดก็คืออาจจะ 80 หรือ 90% แล้วแต่สเปคแบตเตอรี่นะครับแต่ว่ามันเลี่ยงไม่ได้หรอกแต่ก็ดีที่สุดก็คือชาร์จให้เต็มไว้ดีฝ่าปล่อยไฟหมดเข้าใจตรงกันอันนี้คือง่ายนะครับแล้วก็การอนุกรมแบตเตอรี่ก็อย่างเมื่อกี้ก็คือแค่ คุมเรื่อง แรงดันให้เท่ากันแต่ถ้ารถเรามีแบตอยู่แล้วแล้วเราซื้อแบตอีกลูกมา ในการอนุกรมเพื่อเพิ่มแรงดันเราควรจะ ไปชาร์จซะก่อนทุกลูกให้เต็มนะครับแล้วก็มาวัดแรงดันอีกทีอย่างที่ผมบอกก็คืออนุกรมไปได้แต่ว่าแบตที่ซื้อใหม่นะอาจจะไม่มีปัญหาตอนแรกแต่ถ้าแบตที่ซื้อใหม่แล้วเราไม่ได้ชาร์จปุ๊บบางคนวิ่งไปในระยะหนึ่งแบตลูกใหม่ไฟมันหมดก่อนพอไฟหมดก่อนปุ๊บกล่อง controller ก็จะเจอว่าไฟมันตกเร็วมันอาจจะมีการ protect หรือตัดหรือลดความเร็วลดอย่างแบบรวดเร็วเลยนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบตหมดเร็วกินแบตอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ครับแต่จริงๆแล้วแบตมันแค่หมดไปลูกนึงแต่พอแบตมันตกต่ำกว่า10โวลต์หรือ11โวลต์เนี่ย กระแสมันจะไม่มีเลยแบตพวกนี้นะมันก็จะกลายเป็นว่าไฟมันจะตกอย่างรวดเร็วเลยอาจจะบางทีตกถึง 5-6 โวลต์แล้วถ้าเกิดแรงดันพวกนี้ยังมีกระแสอยู่มันจะทำการกลับขั้วอีกแบตเลยกลับขั้วแบตปุ๊บแบตพังเลยทันทีเลยนะครับเพราะว่าแรงดันตัวนี้มันสูงกว่าแรงดันอีกลูกนึงที่ไฟมันตก นะครับก็ง่ายๆเรื่องแบตนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับก็สิ่งที่ดีที่สุดในการใช้แบตก็แค่ ดูแลในการชาร์จเท่านั้น แบตพวกนี้ไม่ได้กลัวความร้อนนะเหมาะกับประเทศไทยแต่แบตที่อันตรายก็คืออาจจะเป็นแบตพวกแบตชนิดอื่นที่เป็นลิโพลิเธียมอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริมเยอะนะครับตัว balance นะฮะ BMS หรือการดูแลการจ่ายไฟซึ่งอันนั้นมันจะเป็นเรื่องใหญ่กว่า ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าในนี้ส่วนนี้คือส่วนของการใช้งานจักรยานทั่วไปเพื่อให้คนได้เรียนรู้แล้วก็นำไปใช้เพื่อให้ได้ประโยชน์ที่ดีที่สุดนะหวังว่ารถทุกคนที่ใช้จักรยานไฟฟ้าเนี่ยจะใช้ได้ทนทานไม่ต้องมาปวดหัวว่าแบตหมดแบตพังวิ่งได้ไม่ไกลอะไรเงี้ยถ้าเพียงใช้เข้าใจในวิธีการ ดูแลการใช้งานแค่นี้ แบตจะใช้ได้ยาวมาก มหาศาลนะลูกนึงอาจจะใช้ได้ถึง3ปี5ปีก็เป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอโดยรวมแล้วจะไม่เกิน2ปีนะครับเพราะว่าบางคนใช้แล้วก็จอดใช้แล้วก็จอดแบตหมดแล้วถึงไปชาร์จนะก็คือต้องพยายามชาร์จให้บ่อยนะครับจำไว้นะครับไปแล้วนะครับปิ๊งปิ๊ง